สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้ มาดูตู้สี่เหลี่ยมข้างเตียงครับ เป็นตู้ขนาด 45 ครับความลึกความกว้าง 55 ความสูง 70 เซนครับ นี่ครับด้านบนใส่กุญแจครับ ลิ้นชักครับ นี่ครับทำสี เสร็จใหม่ๆครับครับนิดหนึ่งครับเดี๋ยวจะแต่งให้ครับตอนนี้ยังไม่แต่งครับดึงไม่ออกครับ เดี๋ยวแต่งให้เรียบร้อยครับก่อนที่จะส่งลูกค้าครับ เนี่ยครับทำสีเสร็จแล้วครับเป็นของลูกค้าที่สั่งทำครับคนที่โอนเงินมัดจำมาครับเดี๋ยว จัดส่งให้เร็วๆนี้ครับ นี่ครับตัวนี้เปิดได้ครับไม่คับครับ ใส่รางให้อย่างดีครับ ทำจากไม้สักทองครับฝีมือของช่างทวีทูบเอี่ยมครับ นี่ครับบานก็ตึงเหมือนกันครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวก็แต่งให้ครับพอดีช่างสีทำเสร็จไว้ แล้วก็ใส่บานไว้ครับตอนนี้ บานอาจจะติดสีครับ เนี่ยครับด้านบนใส่รางให้ครับเปิดได้ครับ ต้องตบด้านในออกมาครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเอาเทียนไขลูกครับเดี๋ยวก็ ออกได้สบายครับ ตู้ข้างเตียงครับเป็นของลูกค้าที่สั่งทำไว้ครับหลายคนด้วยกันนะครับหลายที่ที่สั่งไว้ครับพร้อมส่งนะครับ นี่ครับใส่กุญแจให้เรียบร้อยครับ มีด้วยกันทั้งหมด6หลังครับชุดนี้ครับ ทำจากไม้สักทองครับ ขนาดความลึก 45 ความกว้าง 55 ความสูง 70 เซนครับ ลิ้นชักนี้ก็ตึงเหมือนกันครับเนี่ยเคาะนิดหนึ่งครับให้เคลื่อนครับแล้วก็ดึงครับ เนี่ยครับ เช็คลูกกุญแจก่อนนะครับว่าบิดเข้าบิดออกครับ นี่บิดออกครับ เมื่อออกแล้วก็เปิดได้ครับเนี่ยครับ สีใหม่ครับทาสีใหม่อาจจะติดสีนิดหนึ่งครับเดี๋ยวเอาเทียนไขลูกก็เปิด เข้าออกสบายสบายครับ นี่ครับไขใจออกครับ ไอ้นี้ก็ตึงเหมือนกันครับ ทุกหลังจะเป็นเหมือนกันหมดเลยครับ ดึงไม่ออกครับ แต่ก่อนส่งลูกค้าเราแต่งให้หมดนะครับไม่ต้องกลัวครับ ตอนนี้ก็ จะเอาไปใส่แพ็คใส่กล่องแล้วก็ส่งลูกค้านะครับ เนี่ยครับสวยงามครับฝีมือของช่างทวีทูบเอี่ยมครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ชมครับสวัสดีครับ